ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมชายฝั่งทะเลใต้บรรยากาศเงียบสงบแต่น่าขนลุก คลื่นซัดฝั่งดังก้องราวกับกระซิบความลับดำมืด กลิ่นเค็มของทะเลผสมกลิ่นใบมะพร้าวแห้งลอยคละคลุ้ง บ้านไม้เก่าๆเรียงรายสีลอกร่อนจากแดดและลม ผู้ใหญ่บ้านวัย70ชื่อตาแสงทุกคนรู้จักดี เขาเป็นผู้นำหมู่บ้านมานานหลายสิบปี รอยยิ้มอบอุ่นแต่สายตาแฝงความลึกลับ ทุกคนเคารพเขาแต่บางคนกระซิบถึงความแปลก ตาแสงอาศัยอยู่คนเดียวในบ้านไม้ปลายหมู่บ้าน บ้านนั้นมืดมิดแสงไฟสลัวราวกับซ่อนอะไร คืนหนึ่งลมพัดแรงหน้าต่างบ้านตาแสงสั่น สาวน้อยชื่อแก้วอายุ 23 เดินผ่าน เธอเป็นเด็กกำพร้าอาศัยกับป้าข้างบ้าน แก้วสวยผิวขาวดวงตาใสเหมือนน้ำทะเล ทุกคนรักแก้วเธอใจดีช่วยงานหมู่บ้านเสมอ แต่คืนนี้แก้วดูตื่นตระหนกใบหน้าซีดเผือด เธอเดินเร็วมุ่งหน้าบ้านตาแสง มือกำแน่นถือจดหมายยับยุยี่ จดหมายนั้นมาจากตาแสงทุกคนรู้เรื่องนี้ เขาขอเธอแต่งงานเมื่อวานต่อหน้าชาวบ้าน ทุกคนตกตะลึงเสียงซุบซิบดังทั่วหมู่บ้าน แก้วอายุน้อยเกินไปตาแสงชราเกินควร ทำไมเขาถึงเลือกเธอคำถามนี้วนในใจทุกคน แก้วไม่เคยตอบเธอเพียงยิ้มเศร้าๆ คืนนี้เธอตัดสินใจเผชิญหน้ากับตาแสง ประตูบ้านตาแสงเปิดอ้าลมเย็นพัดเข้ามา กลิ่นเหม็นคาวบางอย่างลอยออกจากในบ้าน แก้วหยุดชะงักหัวใจเต้นแรงราวกลองศึก เธอก้าวเข้าไปเท้าเหยียบพื้นไม้ที่ลื่น แสงไฟจากตะเกียงส่องเงามืดบนผนัง เงานั้นดูผิดปกติคล้ายคนแต่บิดเบี้ยว แก้วกลืนน้ำลายหยิบจดหมายออกจากกระเป๋า ตาแสงฉันต้องคุยด้วยเดี๋ยวนี้ เธอตะโกน ไม่มีเสียงตอบมีเพียงลมครวญนอกบ้าน เธอเดินลึกเข้าไปห้องมืดมิดเย็นเยือก กลิ่นคาวนั้นแรงขึ้นราวกับเลือดเก่าๆ แก้วหยุดที่ห้องครัวมือสั่นขณะจับประตู ในนั้นตาแสงนั่งอยู่มองเธอด้วยตาแดงก่ำ แก้วทำไมถึงมาเสียงเขาดังทุ้มน่ากลัว แก้วถอยหลังมือกำจดหมายแน่นขึ้น ฉันไม่แต่งงานกับคุณ เธอพูดเสียงสั่น ตาแสงยิ้มรอยยิ้มนั้นเย็นชาเกินบรรยาย เธอไม่มีทางเลือกเขาลุกขึ้นช้าๆ มีดในมือเขาวาววับสะท้อนแสงตะเกียง แก้วกรีดร้องหันหลังวิ่งออกจากบ้าน ลมทะเลพัดแรงราวกับผลักเธอให้เร็วขึ้น เธอวิ่งผ่านต้นมะพร้าวใบไม้ขูดผิวเจ็บแสบ เสียงฝีเท้าตาแสงดังตามมาไม่ไกลนัก แก้วสะดุดก้อนหินล้มลงบนพื้นทราย มือเธอควานหาอะไรสักอย่างในความมืด นิ้วสัมผัสโลหะเย็นด้ามมีดเก่าๆ ใจเธอเต้นแรงนี่คือโอกาสรอดชีวิต ตาแสงปรากฏตัวเงามืดทาบทับร่างเธอ อย่าขัดขืนมันง่ายกว่านี้ เขากระซิบ แก้วกำมีดแน่นมองตาเขาด้วยความกลัว แต่ในใจเธอมีบางอย่างเปลี่ยนไป ความกลัวกลายเป็นโทสะดวงตาเธอวาววับ เธอพุ่งไปข้างหน้ามีดในมือชูสูง ตาแสงตกตะลึงถอยหลังไปหนึ่งก้าว มีดของแก้วเฉียดแขนเขาเลือดหยดลงทราย เขาคำรามด้วยความเจ็บมองเธอด้วยความแค้น แก้วเธอกล้าทำร้ายฉันเขาตะโกน แก้วไม่ตอบเธอวิ่งต่อไปไม่หันหลัง หมู่บ้านเงียบสงบแต่ความลับเริ่มปะทุ ชาวบ้านบางคนได้ยินเสียงกรีดร้องนั้น แสงไฟจากบ้านต่างๆเริ่มสว่างขึ้น แก้ววิ่งถึงบ้านป้าหอบหายใจแทบขาด ป้าตื่นตระหนกถามว่าเกิดอะไรขึ้น แก้วเล่าเรื่องทั้งน้ำตามือยังกำมีด ตาแสงไม่ใช่คนที่ทุกคนคิดเธอพูด ป้ามองมีดเปื้อนเลือดใบหน้าซีดเผือด หนูทำอะไรลงไปแก้วป้าถามเสียงสั่น แก้วเงียบมองออกไปยังทะเลมืดมิด คลื่นยังซัดฝั่งดังก้องราวกับร้องไห้ บางอย่างในหมู่บ้านนี้เริ่มเปลี่ยนไปแล้ว ตาแสงไม่ได้กลับบ้านคืนนั้นชาวบ้านสงสัย เช้าวันต่อมารอยเลือดบนทรายยังอยู่ แต่ตาแสงหายไปราวกับละลายในอากาศ ชาวบ้านรวมตัวกันกระซิบถึงเรื่องราว บางคนเชื่อว่าแก้วโกหกเพื่อหนีงานแต่ง บางคนสงสัยตาแสงว่าเขาซ่อนอะไร บ้านของตาแสงถูกปิดตายไม่มีใครกล้าเข้า กลิ่นคาวนั้นยังลอยออกมาน่าขนลุก แก้วไม่พูดมากเธอเก็บตัวเงียบๆ แต่ในใจเธอความกลัวยังไม่จางหาย เธอรู้สึกถึงสายตาคอยจับจ้องในความมืด มีบางอย่างในหมู่บ้านนี้ไม่ใช่มนุษย์ คืนต่อมาเสียงครวญดังจากบ้านตาแสง ไม่ใช่เสียงลมแต่เหมือนคนร้องไห้ แก้วตื่นจากฝันร้ายเหงื่อท่วมตัว เธอคว้าจดหมายเก่าอ่านซ้ำอีกครั้ง ในจดหมายนั้นมีคำขู่ซ่อนอยู่ ถ้าเธอไม่ยอมความตายจะตามมา หัวใจแก้วเต้นแรงมือสั่นขณะอ่าน ตาแสงรู้เรื่องราวที่ไม่มีใครรู้ ความลับของแก้วอดีตที่เธอซ่อนไว้ เธอเคยหนีจากเมืองใหญ่มาที่นี่ มีบางอย่างตามเธอมาเงามืดจากอดีต ตาแสงรู้เรื่องนี้เขาใช้มันข่มขู่ แก้วกำจดหมายแน่นฉีกมันเป็นเสียง เธอจะไม่ยอมให้เขาควบคุม แต่ในใจเธอคำถามยังคงค้าง ตาแสงหายไปไหนเขายังมีชีวิตอยู่หรือ หรือสิ่งที่ตามเธอมาไม่ใช่ตาแสง หมู่บ้านนี้มีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ คลื่นทะเลยังคงซัดฝั่งไม่เคยหยุด กลิ่นคาวจากบ้านตาแสงลอยมาในลม แก้วมองออกไปนอกหน้าต่างดวงตาว่างเปล่า บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นเธอรู้สึกได้ และมันจะเปลี่ยนทุกอย่างในหมู่บ้านนี้ หมู่บ้านริมทะเลใต้ยังคงเงียบสงบแต่ความตึงเครียดลอยฟุ้ง คลื่นซัดฝั่งดังครืนราวกับเตือนภัยบางอย่าง กลิ่นเค็มผสมกลิ่นคาวลอยจากบ้านตาแสง ทรายบนชายหาดยังเปื้อนรอยเลือดจางๆ แก้วนอนไม่หลับคืนนั้นฝันร้ายตามหลอกหลอน ภาพตาแสงยิ้มเย็นชามีดในมือวาวับ เธอตื่นตัวสั่นเหงื่อชุ่มเย็นเยือก ป้าสังเกตเห็นแก้วเปลี่ยนไปเงียบขรึมผิดปกติ แก้วบอกป้ามาเกิดอะไรขึ้นป้าถาม แก้วส่ายหน้ามือกำขอบหน้าต่างแน่น เธอมองทะเลมืดมิดคลื่นเหมือนกระซิบคำขู่ เช้าวันใหม่ ชาวบ้านรวมตัวหน้าบ้านตาแสง ประตูบ้านยังปิดตายกลิ่นคาวยิ่งรุนแรง บางคนพูดถึงแก้วบางคนสงสัยตาแสง เขาหายไปไหนไม่มีร่องรอยเลย ชาวบ้านกระซิบ แก้วยืนอยู่ห่างๆดวงตาจ้องพื้นทราย รอยเลือดนั้นยังอยู่แต่ตาแสงหายไป เด็กหนุ่มชื่อเอกลูกชายชาวประมงก้าวออกมา ผมเห็นบางอย่างคืนนั้นใกล้บ้านตาแสงเขาพูด ทุกคนหันมองเงียบกริบรอคำอธิบาย เงามืดเคลื่อนไหวไม่เหมือนตาแสงเอกเล่า แก้วใจเต้นแรงคำพูดเอกทำให้หวั่นไหว เงามืดนั้นคืออะไรเธอเริ่มสงสัย ชาวบ้านตัดสินใจต้องตรวจบ้านตาแสง ประตูถูกงัดออกเสียงไม้ดังลั่นน่าขนลุก กลิ่นคาวโชยแรงราวกับความตายลอยฟุ้ง แก้วตามชาวบ้านเข้าไปเท้าเหยียบพื้นไม้ลื่น ภายในบ้านมืดสนิทแสงแดดส่องไม่ถึง ตะเกียงเก่ายังวางอยู่แสงสลัวสั่นไหว ห้องครัวเงียบสงัดมีดตาแสงหายไป แต่บนโต๊ะไม้มีรอยขีดข่วนแปลกประหลาด รอยนั้นเหมือนตัวอักษรแต่ไม่มีใครอ่านออก แก้วมองรอยขีดข่วนหัวใจเต้นแรงขึ้น มันเหมือนข้อความเตือนหรือคำสาปโบราณ เอกก้มดูใกล้ๆนิ้วสัมผัสรอยขีด นี่ไม่ใช่แค่รอยมันจงใจขีดไว้เขาพูด ชาวบ้านเริ่มกลัวกระซิบถึงเรื่องผีสาง บางคนเล่าตำนานเก่าเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ บ้านนี้เคยมีคนตายหายไปไม่ทิ้งร่องรอย แก้วฟังแล้วหนาวสั่นหลังมือเย็นเฉียบ เธอจำจดหมายตาแสงได้คำขู่ที่ซ่อนอยู่ ถ้าเธอไม่ยอมความตายจะตามมา คำพูดนั้นวนในหัวราวกับเสียงสะท้อน แก้วเดินออกจากบ้านหายใจแทบไม่ทัน ลมทะเลพัดแรงใบมะพร้าวสั่นครวน เธอรู้สึกถึงสายตาจากที่ไหนสักแห่ง มองไปรอบตัวไม่มีใครอยู่ใกล้ แต่ความรู้สึกนั้นชัดเจนมีคนจับจ้อง คืนนั้นแก้วนั่งหน้าบ้านป้ามองทะเล ดวงจันทร์ส่องแสงจางเงาคลื่นเต้นระยิบ มีเสียงฝีเท้าเบาๆดังจากทางชายหาด แก้วชะงักมือกำราวไม้แน่น เงาคนเดินมาใกล้รูปกายคุ้นเคย เป็นเอกเขาดูตื่นตระหนกใบหน้าซีดเผือด แก้วฉันพบอะไรบางอย่างต้องบอกเธอ แก้วลุกขึ้นหัวใจเต้นแรงราวกลอง เอกหยิบผ้าขาดออกจากกระเป๋า ผ้านั้นเปื้อนคราบดำคล้ายเลือดแห้ง พบใกล้โขดหินหลังบ้านตาแสงเขากระซิบ แก้วมองผ้าชิ้นนั้นความกลัวพุ่งสูง มันเหมือนผ้าจากเสื้อตาแสงเคยเห็นมาก่อน เราต้องไปดูที่นั่นคืนนี้เลยเอกพูด แก้วส่ายหน้าความกลัวครอบงำใจ แต่เอกยืนดวงตาเขาจริงจัง ถ้าเรารอชาวบ้านจะสงสัยเธอมากขึ้น แก้วจำใจยอมตามคว้าไฟฉายเก่า ทั้งสองเดินไปชายหาดลมเย็นเยือก โขดหินทอดยาวมืดมิดน่าสะพรึงกลัว แสงไฟฉายส่องสว่างเผยรอยเท้าบนทราย รอยเท้านั้นใหญ่เกินไปไม่เหมือนตาแสง แก้วหยุดเดินหัวใจเต้นแรงขึ้น นี่ไม่ใช่รอยเท้ามนุษย์เธอกระซิบ เอกมองรอยเท้าดวงตาเบิกกว้าง รอยนั้นลึกผิดปกติคล้ายกรงเล็บขูด ทั้งสองก้าวต่อไปมุ่งหน้าโขดหิน กลิ่นคาวลอยมาแรงราวกับความตายรออยู่ ใต้โขดหินมีกองผ้าขาดวางกอง แก้วส่องไฟฉายมือสั่นขณะมอง ผ้าเปื้อนเลือดแห้งมีเศษกระดูกปนอยู่ เอกถอยหลังใบหน้าซีดราวผี นี่มันอะไรกันแก้วเขาถาม แก้วไม่ตอบดวงตาจ้องกองผ้า มีบางอย่างขยับในเงามืดด้านหลัง เสียงครวญเบาๆดังจากโขดหิน ไม่ใช่ลมแต่เหมือนคนร้องไห้ แก้วหันไฟฉายไปเงามืดหายวับ หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะระเบิด เราต้องไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เธอพูด เอกพยักหน้าวิ่งตามเธอกลับหมู่บ้าน คืนนั้นหมู่บ้านเงียบสงัดแต่ตึงเครียด ชาวบ้านเริ่มสงสัยแก้วมากขึ้นทุกวัน บางคนเห็นเธอกับเอกใกล้โขดหิน ข่าวลือแพร่กระจายว่าแก้วฆ่าตาแสง แก้วนั่งในบ้านป้ามองจดหมายฉีกขาด ความลับของเธออดีตที่ซ่อนไว้ ตาแสงรู้เรื่องนั้นเขาข่มขู่เธอ แต่เงามืดที่โขดหินไม่ใช่ตาแสง มันเป็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัวกว่านั้น เช้าวันต่อมาชาวบ้านพบรอยเท้าใหม่ รอยเท้าเดียวกันใกล้บ้านของแก้ว ป้าดูตื่นตระหนกมือจับแขนแก้วแน่น หนูต้องหนีจากที่นี่ก่อนจะสายเกิน แก้วส่ายหน้าเธอจะไม่หนีอีก อดีตตามหลอกหลอนแต่เธอต้องเผชิญ มีบางอย่างในหมู่บ้านนี้ซ่อนอยู่ในเงา และมันรู้ความลับของเธอทุกอย่าง แก้วตัดสินใจเธอจะหาคำตอบ เอกยอมช่วยเขาเชื่อใจแก้วสนิท ทั้งสองวางแผนค้นบ้านตาแสงอีกครั้ง แต่คราวนี้จะลึกกว่านั้นต้องหาความจริง คืนต่อมาลมทะเลพัดแรงผิดปกติ คลื่นซัดฝั่งดังลั่นราวกับร้องเตือน แก้วและเอกย่องไปบ้านตาแสงมืดมิด ประตูเปิดค้างไว้ลมพัดผ้าม่านสั่น กลิ่นคาวนั้นยังอยู่แรงยิ่งกว่าเดิม ทั้งสองก้าวเข้าไปหัวใจเต้นระส่ำ พื้นไม้ดังเอียดทุกย่างก้าวน่าสะพรึง ในห้องลับใต้หลังคามีกล่องไม้เก่า แก้วเปิดกล่องนั้นมือสั่นขณะสัมผัส ข้างในมีจดหมายเก่ารูปถ่ายขาดวิ่น และสมุดบันทึกเขียนด้วยลายมือตาแสง แก้วเปิดสมุดนั้นอ่านด้วยใจระทึก ความมน หมู่บ้านริมทะเลใต้ตึงเครียดราวกับพายุกำลังก่อตัว คลื่นซัดฝั่งดังสนั่นคล้ายคำรามแห่งความโกรธ กลิ่นคาวจากบ้านตาแสงลอยคละคลุ้งน่าสะพรึงกลัว ทรายบนชายหาดเปื้อนรอยเท้าแปลกประหลาด แก้วนั่งจ้องสมุดบันทึกลายมือตาแสงสั่นไหว ทุกหน้าบันทึกเล่าถึงความลับมืดมิด ชื่อของเธอปรากฏบ่อยด้วยถ้อยคำข่มขู่ แก้วต้องเป็นของฉันมิฉะนั้นความตายรออยู่ เอกยืนข้างๆมองสมุดด้วยความหวาดกลัว นี่ไม่ใช่แค่ตาแสงเขารู้มากเกินไป แก้วพยักหน้าหัวใจเต้นแรงราวกลองศึก รูปถ่ายในกล่องไม้เผยหน้าคนแปลกหน้า ผู้หญิงในภาพเหมือนแก้วแต่ตายมานาน นี่คือแม่ของฉันแก้วกระซิบเสียงสั่น เอกงักมองเธอด้วยความตกตะลึง ตาแสงรู้เรื่องแม่เธอได้ยังไงเขาถาม แก้วไม่ตอบน้ำตาคลอในดวงตา อดีตที่เธอหนีมาเริ่มตามทันแล้ว เสียงลมครวญดังนอกบ้านราวกับร้องไห้ แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างสะท้อนเงามืด มีบางอย่างเคลื่อนไหวใกล้บ้านตาแสง แก้วปิดสมุดมือสั่นขณะวางลง เราต้องหาความจริงคืนนี้เลยเธอพูด เอกลังเลแต่พยักหน้าด้วยความมุ่งมั่น ทั้งสองคว้าไฟฉายเดินฝ่าความมืด ลมทะเลพัดแรงใบมะพร้าวสั่นสะท้าน กลิ่นคาวยิ่งรุนแรงเมื่อเข้าใกล้โขดหิน รอยเท้าแปลกประหลาดยังคงอยู่บนทราย แก้วส่องไฟฉายมองเห็นเงาดำขยับ ใครอยู่ที่นั่น เธอตะโกนเสียงสั่น ไม่มีเสียงตอบมีเพียงคลื่นซัดฝั่ง เอกก้าวไปข้างหน้ามือกำมีดแน่น ระวังตัวไว้แก้ว เขากระซิบเบาๆ ทั้งสองเดินต่อใกล้โขดหินมากขึ้น กลิ่นเลือดเก่าลอยมาผสมกลิ่นทะเลเค็ม ใต้โขดหินมีกองผ้าขาดเพิ่มขึ้น แก้วก้มดูใจเต้นแรงราวจะระเบิด ผ้าเปื้อนเลือดแห้งมีกลิ่นเน่าคลุ้ง นี่ไม่ใช่แค่ผ้ามันมีอะไรซ่อนอยู่ เอกใช้มีดเขี่ยผ้าเผยกระดูกชิ้นเล็ก แก้วถอยหลังกรีดร้องด้วยความสยดสยอง นี่มันกระดูกมนุษย์ เธอพูดเสียงแตก เอกมองรอบตัวเงามืดเริ่มเคลื่อนไหว เสียงฝีเท้าดังใกล้จากด้านหลังโขดหิน แก้วหันไฟฉายไปเงาคนปรากฏชัดเจน ไม่ใช่ตาแสงแต่เป็นชายแปลกหน้า ใบหน้าเขาบิดเบี้ยวดวงตาวาววับน่าสะพรึง แก้วเธอหนีฉันไม่ได้เขาพูดเสียงทุ้ม แก้วชะงักรู้สึกถึงความหนาวเย็น คุณเป็นใคร เธอถามมือสั่นขณะจับไฟฉาย ชายคนนั้นยิ้มรอยยิ้มเย็นชาหน้าสะอิดสะเอียน ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอและตาแสง เอกก้าวไปข้างหน้าชูมีดข่มขู่ อย่าเข้ามาใกล้มิฉะนั้นนายตาย ชายแปลกหน้ายิ้มกว้างเดินเข้ามาช้าๆ พวกแกไม่รู้ว่าเจอกับอะไรเขากระซิบ แก้วรู้สึกถึงอันตรายหัวใจเต้นระส่ำ วิ่งเอกเธอตะโกนดึงแขนเขา ทั้งสองวิ่งผ่านโขดหินทรายกระจายใต้ฝ่าเท้า ชายแปลกหน้าตามมาเสียงฝีเท้าดังก้อง ลมทะเลพัดแรงราวกับผลักให้เร็วขึ้น แก้วสะดุดรากไม้ล้มลงบนพื้นทราย ไฟฉายหล่นจากมือกลิ้งหายในความมืด เอกหยุดช่วยมือควานหาไฟฉาย ทิ้งมันไปวิ่งต่อแก้วตะโกน ทั้งสองวิ่งต่อมุ่งหน้าหมู่บ้าน เสียงฝีเท้าชายแปลกหน้ายังดังตามมา บ้านป้าปรากฏในสายตาแสงไฟสลัวรออยู่ แก้วผลักประตูเข้าไปล็อกกลอนแน่นหนา ป้าตื่นตระหนกมองทั้งสองด้วยความสับสน เกิดอะไรขึ้นทำไมวิ่งหน้าตื่นป้าถาม แก้วหอบหายใจเล่าถึงชายแปลกหน้า เขาไม่ใช่ตาแสงแต่รู้เรื่องฉัน เอกวางมีดลงมือยังสั่นไม่หยุด รอยเท้าที่โขดหินเป็นของเขาแน่ ป้ามองทั้งสองดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว หมู่บ้านนี้มีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่คิด แก้วนั่งลงมองสมุดบันทึกในมือ ลายมือตาแสงเล่าถึงผู้หญิงคนหนึ่ง แม่ของแก้วหายไปเมื่อ 20 ปีก่อน ตาแสงรู้ว่าเธอตายแต่ไม่บอกว่าใครฆ่า เขารู้ว่าแม่ถูกฆ่าและรู้ว่าใครทำ แก้วพูดช้าๆน้ำตาไหลลงแก้ม เอกมองเธอความสงสารฉายในดวงตา เราจะหาความจริงเพื่อแม่ของเธอ คืนนั้นหมู่บ้านเงียบสงัดแต่ตึงเครียด เสียงคลื่นยังดังก้องราวกับร้องเตือน กลิ่นคาวจากโขดหินลอยมาถึงบ้าน แก้วนอนไม่หลับภาพชายแปลกหน้าติดตา รอยยิ้มของเขาคล้ายรู้ทุกความลับ เช้าวันต่อมาชาวบ้านรวมตัวอีกครั้ง ข่าวชายแปลกหน้าแพร่กระจายทุกคนตื่นตระหนก บางคนเห็นเขาเดินวนใกล้ชายหาด เขาไม่ใช่คนหมู่บ้านนี้ ชาวบ้านกระซิบ แก้วและเอกตัดสินใจต้องเผชิญหน้ากับเขา ทั้งสองเดินไปชายหาดไฟฉายในมือพร้อม ทรายเย็นใต้ฝ่าเท้าคลื่นซัดดังครืน โขดหินปรากฏอีกครั้ง เงามืดรออยู่ ชายแปลกหน้ายืนอยู่มองทั้งสองยิ้ม แก้วเธอหนีความจริงไม่ได้เขาพูด แก้วก้าวไปข้างหน้าดวงตาเต็มไปด้วยโทสะ คุณรู้เรื่องแม่ฉันคุณคือใคร ชายคนนั้นหัวเราะ เสียงดังก้องหน้าสะพรึง ตาแสงเป็นแค่หุ่นเชิดฉันคือตัวจริง เอกชูมีดขึ้นมือสั่นแต่แน่วแน่ พูดมาเดี๋ยวนี้มิฉะนั้นนายจบ ชายแปลกหน้าก้าวถอยหลังหัวเราะต่อ ความจริงอยู่ในสมุดนั้นอ่านให้จบ เขาหายไปในเงามืดราวกับละลาย แก้วและเอกยืนนิ่งหัวใจเต้นระส่ำ สมุดบันทึกในมือแก้วหนักอึ้งราวตะกัว เราต้องอ่านมันต่อค้นหาความจริง ทั้งสองกลับบ้านป้านั่งเปิดสมุดอีกครั้ง ลายมือตาแสงเล่าถึงการฆาตกรรมเก่า แม่ของแก้วถูกฆ่าใกล้โขดหินนั้น แต่ฆาตกรไม่ใช่ตาแสงเขาแค่รู้เห็น มีคนอื่นในเงาควบคุมทุกอย่าง แก้วอ่านประโยคสุดท้ายหัวใจหยุดชะงัก ชื่อชายแปลกหน้าปรากฏในหน้ากระดาษ เขาคือเงามืดที่ตามฉันมา แก้วกระซิบมองออกไปนอกหน้าต่าง ทะเลมืดมิดคลื่นอย่างซัดไม่หยุด มีบางอย่างกำลังใกล้เข้ามาเธอรู้สึกได้ และมันจะเปลี่ยนทุกอย่างในหมู่บ้านนี้ ตะวันซ่อนตัวหลังแท่นบูชาในโบสถ์เก่า กลิ่นไม้ผุและฝุ่นเก่าฉุนในจมูก เสียงฝีเท้าของนายใหญ่ดังใกล้เข้ามา แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างแตกสร้างเงาสะท้อนน่าสะพรึง ตะวันกำเอกสารเปียกแน่นหัวใจเต้นระรัว มีดในมือของนายใหญ่สะท้อนแสงจันทร์สลัว เด็กชายรู้ว่าเขามีเวลาเพียงไม่กี่วินาที เขาคลานไปที่ช่องเล็กหลังแท่นบูชา ไม้เก่าผุพังแตกออกเมื่อเขาดันแรง ตะวันมุดออกไปล้มลงบนพื้นหญ้าเปียก ฝนตกหนักกลิ่นดินและใบไม้เปียกอบอวล เสียงนายใหญ่ตะโกนดังจากในโบสถ์ ตะวันวิ่งสุดแรงมุ่งหน้าไปยังทะเลสาบ น้ำในทะเลสาบนิ่งสนิทเงาสะท้อนเมฆมืด โคลนเลอะเท้าเขาเสื้อผ้าชุ่มน้ำหนักอึ้ง ตะวันซ่อนตัวหลังต้นไม้ใหญ่ลมหายใจที่กระชั้น เอกสารในกระเป๋ายังอยู่แม้เปียกจนยับ เขารู้ว่านี่คือหลักฐานชี้ตัวฆาตกร แต่ความลับที่ใหญ่กว่ารอเขาอยู่ ตะวันได้ยินเสียงฝีเท้าดังใกล้ทะเลสาบ เงาของนายใหญ่ปรากฏในหมอกหนาที่ยามค่ำ ไฟฉายในมือเขาส่องไปที่ผิวน้ำเงียบ ตะวันกลั้นหายใจรู้ว่าเขาถูกตามล่า ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องดังจากในป่า นายใหญ่หยุดชะงักหันหน้าไปทางเสียง ตะวันฉวยโอกาสวิ่งไปที่ถนนกรวด ฝนทำให้ถนนลื่นเสียงน้ำกระเซ็นดังทุกอย่าง กลิ่นน้ำค้างและโคลนผสมกับกลิ่นเหงื่อ ตะวันมุ่งหน้าไปที่บ้านของลุงชัย เขาหวังว่าลุงชัยยังมีชีวิตอยู่ บ้านริมน้ำมืดสนิทกลิ่นปลาเค็มลอยมา ตะวันผลักประตูเข้าไปเสียงไม้ดังลั่น ลุงชัยนอนอยู่บนพื้นเลือดแห้งกระกรัง ตะวันคุกเข่าลงมือสั่นขณะจับไหล่ลุง ลุงชัยพูดอะไรสักคำเขากระซิบ ลุงชัยลืมตาขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว น้ำผึ้งไม่ได้ตายคนเดียวเขาพูดเบาๆ ตะวันตัวแข็งค้างคำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่า หมายความว่าอย่างไร เขาถามด้วยความสับสน ลุงชัยไอออกมาเลือดเปื้อนที่มุมปาก มีคนอื่นในคืนนั้นเขากระซิบต่อ ตะวันรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไม่ใช่จากฝน เขาคว้าสมุดของพ่อเปิดหน้าสุดท้ายอีกครั้ง บันทึกพูดถึงเงาสองเงาในคืนที่พ่อหายไป ตะวันจำได้ว่าเขาเห็นเงาดำสองเงา คืนที่น้ำผึ้งตายเขาคิดว่าเป็นนายใหญ่ แต่ถ้ามีคนอื่นอยู่ด้วยเรื่องนี้ซับซ้อนขึ้น ตะวันช่วยลุงชัยลุกขึ้นวางเขาบนเก้าอี้ กลิ่นเลือดและน้ำมันเครื่องทำให้เขาคลื่นไส้ เขายัดเอกสารและสมุดลงกระเป๋าอย่างระวัง ผมจะพาลุงไปหาหมอตะวันพูดหนักแน่น ลุงชัยส่ายหน้าหนีไปก่อนที่มันจะกลับมา ตะวันรู้ว่าเขาไม่มีเวลามากนัก เขาพยุงลุงชัยเดินออกจากบ้านนั้น ถนนกรวดเปียกชื้นเสียงฝนดังไม่หยุด หมอกหนาทำให้เมืองสะเงาดูเหมือนเมืองร้าง ตะวันพาลุงชัยไปที่ร้านยาของป้าแสง ร้านนั้นอยู่สุดถนนกลิ่นยาสมุนไพรลอยมา ป้าแสงเปิดประตูมองทั้งสองด้วยความตกใจ เกิดอะไรขึ้น เธอถามเสียงสั่นเล็กน้อย ตะวันเล่าเรื่องโกดังและนายใหญ่ให้ฟัง ป้าแสงหน้าซีดลงเมื่อได้ยินชื่อน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเคยมาหาฉันก่อนตายเธอบอก ตะวันหยุดนิ่งมองป้าแสงด้วยความสงสัย เธอบอกว่าเจอสมุดในบ้านนายใหญ่ป้าพูด สมุดนั้นไม่ใช่ของพ่อตะวันแต่เป็นของน้ำผึ้ง ตะวันรู้สึกถึงความจริงที่กำลังคลายปม น้ำผึ้งเขียนบันทึกเกี่ยวกับนายใหญ่และการค้า เธอซ่อนสมุดนั้นไว้ที่ไหนสักแห่งในเมือง ตะวันรู้ว่าเขาต้องหาสมุดเล่มนั้นให้เจอ ป้าแสงพันแผลให้ลุงชัยมือเธอสั่นเล็กน้อย กลิ่นยาและแอลกอฮอล์อบอวลในร้านเล็ก ตะวันมองออกไปนอกหน้าต่างฝนยังตกหนัก เงาดำปรากฏในหมอกหัวใจของเขาสั่นสะเทือน มันมาแล้วลุงชัยกระซิบไปหน้าซีดขาว ตะวันคว้ามือลุงชัยวิ่งไปที่ประตูหลัง ป้าแสงล็อกประตูหน้าเสียงดังในความเงียบ ทั้งสามซ่อนตัวในห้องเก็บของมืดมิด กลิ่นสมุนไพรแห้งและฝุ่นทำให้ตะวันจาม เสียงเคาะประตูดังขึ้นแรงและน่าสะพรึงกลัว เปิดประตูเดี๋ยวนี้เสียงนายใหญ่ดังก้อง ตะวันรู้ว่าเขาต้องปกป้องสมุดและเอกสาร เขายัดมันลงใต้ลังไม้เก่าในห้อง ป้าแสงกระซิบมีทางลับใต้พื้น เธอเปิดแผ่นไม้เผยอุโมงค์มืดด้านล่าง กลิ่นดินเปียกและเชื้อราลอยขึ้นมา ตะวันพยุงลุงชัยลงไปในอุโมงค์นั้น ป้าแสงตามมาปิดแผ่นไม้อย่างเงียบเชียบ เสียงเคาะประตูดังสนั่นจากด้านบน อุโมงค์แคบและชื้นน้ำหยดจากเพดานหิน ตะวันรู้สึกถึงความหนาวที่แทรกซึมกระดูก แสงตะเกียงในมือป้าแสงสั่นไหวเล็กน้อย พวกเขาเดินลึกเข้าไปเสียงฝีเท้าดังก้อง อุโมงค์นำไปสู่ป่าที่ยุ่งเหยิงด้านนอก ตะวันโผล่ออกมากลิ่นใบไม้เปียกตีหน้า ฝนหยุดตกแล้วแต่หมอกยังหนาทึบ ลุงชัยหายใจถี่ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด สมุดของน้ำผึ้งอยู่ที่โบสถ์เก่าเขาบอก ตะวันตัวแข็งค้างโบสถ์ที่เขาเพิ่งหนีมา นายใหญ่คงอยู่ที่นั่นรอเขาด้วยมีด แต่สมุดนั้นอาจเป็นกุญแจสู่ความจริง ตะวันรู้ว่าเขาต้องกลับไปที่นั่น ป้าแสงจับไหล่เขาอย่าเสี่ยงเกินไป แต่ตะวันส่ายหน้าความมุ่งมั่นลุกโชน เขาทิ้งลุงชัยและป้าแสงไว้ในป่า เด็กชายวิ่งกลับไปที่โบสถ์ใจเต้นแรง กลิ่นฝนและดินเปียกติดตามตัวเขา โบสถ์เก่าปรากฏในหมอกเงามืดน่าสะพรึง ตะวันผลักประตูเข้าไปเสียงไม้ดังลั่น ภายในเงียบสนิทกลิ่นฝุ่นและเทียนเก่าลอย เขาค้นหาแท่นบูชามองหาสมุดของน้ำผึ้ง นิ้วสัมผัสช่องเล็กใต้แท่นไม้ผุ สมุดหนังสีดำปรากฏขึ้นตัวอักษรสีทอง ตะวันเปิดสมุดใจเต้นด้วยความตื่นเต้น น้ำพึ่งเขียนถึงนายใหญ่และพันธมิตรลับ ชื่อหนึ่งปรากฏขึ้นชื่อที่ตะวันรู้จัก ป้าแสงผู้หญิงที่เพิ่งช่วยเขาเมื่อครู่ ตะวันตัวสั่น ความจริงนี้เหมือนฟ้าผ่า ป้าแสงรู้เรื่องการค้าของนายใหญ่ตลอด เธอเป็นส่วนหนึ่งของความลับมืดมิดนี้ ตะวันได้ยินเสียงฝีเท้าดังจากด้านนอก เขายัดสมุดลงกระเป๋าหัวใจเต้นระรัว นายใหญ่หรือป้าแสง ใครกำลังตามมา เมืองสะเงาเต็มไปด้วยการทรยศและความลับ ตะวันรู้ว่าเขาต้องหนีอีกครั้ง แต่ความจริงที่เขาเพิ่งค้นพบเปลี่ยนทุกอย่าง ป้าแสงไม่ใช่ผู้ช่วยแต่เป็นศัตรู เด็กชายวิ่งออกจากโบสถ์ฝ่าความมืด หมอกหนาที่ยังคงปกคลุมเมืองน่าสะพรึงกลัว เขาต้องปกป้องสมุดและตัวเองจากเงามืด ความจริงเกี่ยวกับน้ำผึ้งและพ่อยังรออยู่ แต่ตอนนี้ตะวันไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อใจใคร